อ่ะมาโบ้มากินตรงนี้มาหลบรถตรงนี้ลูก ตรงนี้ลูกโบ้มา ไปไปกินหลบตรงนู้นลูกไปไปกินไป ไว้อยู่ไหนลูกไว้อยู่ไหนไปเรียกไว้มากินข้าวเซเว่นเอาเดี๋ยวกินข้าวกินข้าวลูกเออเรียกแม่ดูกระดิกหางเรียกแม่โอเคเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวใส่ให้นะเออดูกระดิกหางสวัสดีเป็นหรือเปล่าเซเว่นสวัสดีเป็นหรือเปล่า
วันนี้ตัวนี้เป็นนะ
อ๋อเจ้ามาสวัสดีเป็นอ่ะอันนี้แม่ให้เซเว่นนะโอ้นะอ่ะกินเยอะๆเลยแม่ตักให้เยอะเลยเออยุ้ยอ๋อดีใจเจอแม่ดูซิดูซิดีใจเจอแม่เออกินเยอะๆเดี๋ยวก็หายขี้เรื้อนนะลูกเออกินเยอะๆกินเยอะๆอ่ะมา มาแม่ให้หนูค่ะ
ไหนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดี
สวัสดีแม่ก่อน เอ้ยอ้อนอ้อน
หวัดดีไม่ใช่ให้ยกขานี่หวัดดีเนี่ยขานี่หวัดดี
ไม่เป็นไรค่ะ อ๋ออ้อนเขาอ้อนเขารู้ว่าแม่รักอ้อนเนี่ยป้อนเน็ตกาดแล้วไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเขาเคยหวัดดีหนูละอ่ะกินลูก
นี่นี่นั่งลง นั่งลงหวัดดี
กินลูกกินกินกินอ๋อเจ้าไว้มายัง ไว้ยังไม่มาให้ให้นมลูกอยู่เซเว่นกินเยอะๆนะเดี๋ยวแม่ตักให้อีกลูกกินเลยลูกกินเลยลูกเอามากินเยอะๆแม่ตักให้เยอะเลยลูกกินเลยลูกกินเลย เออลูกเอออ่ะเอามาเติมให้เซเว่นอีกเอาเยอะๆเลยถึงจะได้อ้วนๆนะเดี๋ยวขี้เรื้อนก็หายนะลูกเออ เออกินเยอะๆลูก เอาแม่ให้ไว้เออกินข้าวจะได้ไปให้นมลูกต่อลูกอ่ะไว้กินเลยค่ะอ่ะกินลูก ไว้กินเลยอ่ะกินลูก ไว้กินเลยลูก กินเลยลูกกินเลยลูก กินซะลูกเออกินซะนะเออลูกเออปาปากินลูกกินเลยลูกกินเลยไว้กินเลยเออจะหาแม่อ้อนแม่เออสวัสดีค่ะลูกพาคุ้มครองนะบุญรักษาให้หนูกับลูกแข็งแรงนะแม่ป้อนเน็ตกาดให้แล้วนะ เออไปนี่น้องไว้กินเนี่ยจะได้มีนมลูก ไว้กินลูก ไว้กินเลยลูกกินเลยลูก กินซะลูกกินซะ กินเลยลูก โอ้จะเล่นกับแม่ <laughs> ไว้จะเล่นกับแม่เหรอคะโอ้คิดถึงกันใช่ไหมเมื่อวานไม่เจอใช่ไหมอืม ถ้าหนูไม่เจอแม่จะเอาข้าววางไว้ตรงรั้วรั้วบ้านให้นะด้านในอ่ะนะหนูก็ไปกินนะลูกอืม โอเคลูก กินเยอะๆนะเออเออ แม่ไปต่อแล้วนะลูก เออ หลังอยู่ไหนลูกฮะหลังอยู่ไหนลูกหลังอ่ะฮะ หลังอยู่ไหนลูกอ่ะเดี๋ยวกินข้าวกินข้าวลูก ลูกกินตรงนี้นะคะจะได้ปลอดภัยลูกเออกินซะลูกคุณรักษาลูก เดี๋ยวหาหลังก่อนหลังอยู่ไหนไม่รู้มากินข้าวลูก อ่ะ ดำกินตรงนี้ค่ะลูกอ่ะ กินซะลูกกินซะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก ดำหิวน้ำไหม เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เปลี่ยนหลังกินข้าว หลังกินข้าวลูกดำมาลูก ดำมากินข้าวมาเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูกอ่ะ ดำกินน้ำลูก อ่ะ อ่ะกินกินซะลูกอ่ะกินซะ กินซะลูก นี่น้ำอยู่นี่ลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะ กินน้ำลูก อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะกินลูก อ่ะดำกินเยอะๆเลยลูก กินซะลูกอ่ะพอจำทานแม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วลูกอ่ะกินซะลูกกินซะ อ่ะ กินซะลูก โอ้ดำหิวอะลูก กินเลยลูกกินเลยลูก มาเติมให้กินเลยลูกกินเลยลูก อ่ะดำกินลูกหลังกินเลยลูกกินซะลูก น้ำแข็งก่อนลูกอ่ะอ่ะ กินน้ำแข็งลูกนวลมากินน้ำแข็งมาแล้ว อ่ะดาวตาลตัวเล็กพี่วัวกินน้ำแข็งลูกอืม น้ำตาลกินน้ำแข็งลูกอืมอืม ชื่นใจลูกอ่ะมาม่าใส่มาให้สามก้อนอ่ะอ่ะกินน้ำแข็งลูกกินน้ำแข็งลูก กินน้ำแข็งลูก กินข้าวกินข้าวนวลกินข้าวลูกอ่ะกินข้าวลูก อ่ะกินข้าวลูกแม่แดงกินข้าวลูก อ่ะกินข้าวลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะแล้วตาลอยู่ไหนอ่ะ ตาลตาลมากินข้าวลูก อ่าตาลอยู่นี่เนี่ยนะอ่ะมาม่าก็งงเลยอ่ะกินลูกกินกิน อ่ะกินลูก อ่ะตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กออกมาให้ลูกอ่ะ ให้ตัวเล็กอ่ะ กินซะลูก กินซะลูกอ่ะอ่ะตาลกินลูกอ่ะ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 นวลกินลูกอ่ะ อ่ะแม่แดงแม่แดงกินน้ำแข็งอ่ะลูกแม่แดงกินน้ำแข็งอ่ะลูกอ่ะมากินข้าวลูกมา อ่ะกินซะลูกกินซะ เอออร่อยไหมอร่อยไหมคะกินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยลูกน้ำตาลกินเลยลูกอ่ะเดี๋ยวกินน้ำนะลูกนะเออมาถึงให้กินน้ำก่อนจะได้ไม่ติดคอลูกนอนกินเลยลูกเออเออ เออนอนกินซะลูก สีกินข้าวเยอะๆนะ แล้วเดี๋ยวไปกินน้ำนะลูกเออกินซะลูกกินซะเออ กินซะลูก กินเลยลูกกินเลยลูก วัววันนี้พี่วัวต้องกินเน็ตการ์ดนะแม่ยัดใส่ตับมาให้แล้วเนี่ย อ่า นี่ของพี่วัวค่ะ เออพี่วัวกินเลยลูกเนี่ยตัวเล็กก็ต้องกินนะเดี๋ยวแม่หยิบให้เล็กตัวเล็กต้องกินเน็ตการ์ดแล้วนะเนี่ยแม่ยัดใส่ตับให้แล้ว อันนี้ของตัวเล็ก อ่ะ แม่ ตาหลบตาหลบ ตาหลบ ตาหลบลูก ตาหลบ นี่ของตัวเล็กลูกรีบกินแล้วเร็วๆ ที่แม่ป้อนเน็ตการ์ดให้หนูแล้วนะเรียบร้อยใส่ตับเรียบร้อยนะป้องกันเห็บหมัดพยาธิหัวใจแล้วก็โรคเรื้อนนะตัวเล็กก็กินแล้วนะเมื่อกี้เน็ตการ์ดนะโอเคนะเรียบร้อยแล้วนะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปป้อนตัวน้อยก่อนตัวน้อย เดี๋ยวหนูต้องกินเน็ตการ์ดนะแม่ยัดตับให้แล้วนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกนะถึงเวลาที่หนูต้องกินละกำจัดเห็บหมัดป้องกันพยาธิหัวใจโรคเรื้อนนะโอเคนะเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก ตัวน้อยแม่ให้เร็วตัวน้อยอ่ะ เนี่ยเนี่ย ต้องกิน เนกกาแล้วนะ แม่ปั้นใส่ตับมาให้แล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะลูกเนี่ย ดูมีคนอยากจะกินตับเต็มเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่หยิบให้ลูก แป๊บหนึ่งนะ อาหารเม็ดก่อนแม่เอาให้ อันนี้ของจ่อยนะ เร็วเร็วเร็วรีบกินเร็วเร็วเดี๋ยวโดนแย่งเร็ว เร็ว เร็วรีบกินเร็วๆเดี๋ยวโดนแย่งเร็วๆตับยัดเนกกาเร็วๆลูก กินเร็วๆกินเร็วๆเก่งมาก เก่งมาก จะได้ไม่มีเห็บหมัดป้องกันพยาธิหัวใจด้วยนะ ป้องกันโรคเรื้อนด้วย กินเลยลูกกินเลยลูก ไปกินเยอะๆนะลูก เนี่ย อันนี้แม่วางไว้ให้กี้กระด่างนะ เดี๋ยวแม่มาเก็บ ตัวน้อยอ่ะ ตัวน้อยแม่ให้ลูก พริกกาดผสมเลยยัดตับ น้ำตาลอย่าแย่งน้อง นี่ของน้องลูก ของน้องของน้อง ตัวน้อยอ่ะดู ตัวน้อยกินเร็ว แม่ใส่เนกกาดมาให้ละ สีขนม เอาไหนลูก อ่ะอ่ะอ่ะเอาเลือก อ่ะ อ่ะ ดาว ดาวไหนลูก อ่ะ อ่ะเอาแม่ให้เลือก เอาไหน อ่ะ เอาสักอัน ดาวไหนอ่ะ อ่ะ เออ อ่ะ พี่วัว พี่วัวลูกแม่ให้ อ่ะ เออ <laughs> ใครเอาหนมอีก อ่ะ อ่ะ ตัวเล็กอ่ะ อ่ะ ตัวเล็กแม่ให้ ตัวเล็ก อ่ะ ตัวเล็กแม่ให้ลูก อ่ะ อ่ะ ตาลค่ะ แม่ตาล แม่ตาลขนมค่ะดื้อดื้อ แม่แดงค่ะ โอ้กระดิกหางรอแม่ <laughs> อ่ะ แม่แดงแม่ให้ขนม <laughs> แม่วางให้ตรงนี้นะคะ เอาเลยลูก เอาเลยลูก ขนม แม่เอาขนมมาให้ลูก เอาอีก อ่ะเร็วเร็วเร็วเนี่ยรออยู่เนี่ยนะเร็ว กินเร็วเร็วลูก พี่วัวบอกแม่หนูก็อยากกิน <laughs> พวกหนูกินกรอบๆได้ พี่น้ำตาลเขาไม่กินน่ะ ต้องให้เขากินนะลูก <laughs> อ่ะพี่น้ำตาล เอ้าพี่วัว พี่วัวอย่าแย่งพี่น้ำตาล หนูกินกรอบๆเป็นลูก อันนี้ของพี่น้ำตาลเขา พี่น้ำตาลครับ กินดีๆลูก กินดีๆลูก <laughs> หมดยัง กินหมดยัง อิ่มแล้วดิ <laughs> อิ่มแล้วดิ อ่ะ แม่ให้อีกอัน หนูอิ่มแล้วเหรอลูก โถ โถ กินช้าจังเลย กินช้าจังเลย อ่ะ แม่ให้ อ่ะ กินช้าจังเลยลูก กี้แม่ให้หรอ อ่ะ เกียร์ เกียร์ กี้เร็ว อ่ะ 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 จ่อยอ่ะแม่ให้ เอาไปเลยลูก อ่ะ เกียร์ อ่ะ อ่ะเกียร์แม่ให้ อ่ะ เอาไปเลยเอาเลยอ่ะอ่ะ เอาไป โอ้ย อ่ะอ่ะดังอ่ะ ดังอ่ะ อ่ะเกียร์ โอ้ยชีวิตหนามทั้งนั้นเลยเนี่ย ตัวน้อยอ่ะนี่ นี่แม่มีตับมาให้ด้วยเนี่ยใส่เน็ตการ์ดเนี่ย เนี่ยกำจัดเห็บหมัดแล้วให้ตัวน้อยเลย ตัวน้อยอ่ะ อ่ะแม่โยน อ่าเนี่ยเออใส่เน็ตการ์ดด้วยเออป้องกันเห็บหมัดพยาธิหัวใจนะลูกเรื้อนนะให้ตัวน้อยกินนะลูกเออ เออจะได้ไม่มีเห็บหมัดนะเออเก่งมากอ่ะนี่แม่ให้ลูก ให้ตัวน้อยลูก กินเลยลูก อืมหนูกินแล้วนะเน็ตการ์ดนะลูกตัวน้อยอ่ะกินเลยกี้กินเลยลูกเนี่ยเอามาเอาหนมมาให้ด้วยเอ้ยกินเลยลูกเอ้ยเฮ้ยหนามเดี๋ยวมันบาดลูก หนามเดี๋ยวมันบาดลูก เออ กินซะลูกกินซะ กินเลย ตัวน้อยกินเลยลูกกินเยอะๆลูก แม่ป้อนเน็ตการ์ดให้แล้วนะ นะตัวเล็กก็กินเน็ตการ์ดแล้วนะเมื่อกี้ใช่ไหมลูกเออ ตัวน้อยก็กินแล้วนะลูกนะเออเออ อ่ะมาม่าให้ เอาปะคะ ไหนใครเอาขนมคะเอาไหมคะ เอาไหมคะ อิ่มแล้วดิลูก พี่วัวไหมคะ พี่วัวขนมไหมลูกพี่วัวมาม่าให้ลูก <laughs> ดาวอ่ะ ไม่แห่ต้องประเคนนะพวกเราเนี่ยหืมหืมหืมเอากินดีๆแล้วเลอะทรายลูกหืม อืม อ่ะ กินดีๆลูก ตาลเอาไหมคะ ตาลเอาไหมคะ เอาไหมคะลูก เอาไหมคะ แล้วดูดูอ้อนแม่สิดูอ้อนแม่สิลูก หืมอืมเดี๋ยวแม่เอาไอ้นี่ตัดสังกะตังให้ที่หางอ่ะดึงไม่ออก เนี่ยเดี๋ยวแม่เอากรรไกรก่อน แม่ให้ลูกเอ้ยเอ้ย กินซะลูกกินซะ กินซะลูก โอ้ลูก โอ้ หิวหิวหิวแม่มีขนมให้ด้วยลูก แม่รักหนูนะคนสวยแดงน้อยแม่ป้อนเน็ตการ์ดให้หนูแล้วนะทั้งแม่ทั้งลูกนะลูกบุญรักษาพาคุ้มครองนะแม่ทำบุญทุกวันบุญมาฝากลูกนะคะ เออกินซะลูก กินซะ เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก กินซะลูก เดี๋ยวแม่ไปเอามาเติมให้อีกนะ เออโถหิวลูกโถลูกคนสวยลูกเอ้ย เออ แม่ก็ทุรักทุเลเขาปิดประตูกั้นเข้าไม่ได้หรอก อืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อืมอืม คนสวยกินไปลูก คนสวยกินไป คนสวยกินไปลูก แม่มาเติมให้อีก กินซะลูกกินซะ เดี๋ยวแม่เติมให้อีกนะคะ กินเลยลูกแดงน้อยกินเลยลูก อืมกินซะแม่เติมให้อีกลูกแป๊บนึงนะ กินให้หมดเลยลูก เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารมาเติมให้คนสวยอีกนะคะแดงน้อยลูกเอ้ยโอ้แม่รักหนูลูก โอ้คนสวยโอ้บุญรักษาพาคุ้มครองลูกจุ้ย โถลูก แดงน้อยลูกโอ้กินนมลูก อืมแม่รักหนูลูกเออกินนมลูกเออเออ เดี๋ยวรอพี่ก้าวแป๊บนึงลูกรอพี่ก้าวแป๊บนึงอืม อืม อืมนอนกินขนมไปลูก เออนอนกินขนมแท่งไปก่อนนะลูก อืมอืม นอนกินขนมแท่งนะคะลูกแม่รักหนูลูกแดงน้อยคนสวยลูกแม่คิดถึงคนสวยทุกวันเลยนะคะ นะคะลูก คนสวยออกมากินข้าวกับแม่ตรงนี้ทุกวันนะแม่จะเอามาให้คนสวยทุกวันนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เอามาให้อีกแป๊บนึง น้อยอ่ะเอามาเอาขนมให้ลูกอ่ะ อ่ะคนสวยมา อ่ะ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะคนสวยอ่ะลูกอ่ะ อ่ะ คนสวยมามาเอาขนมมาลูกมา คนสวยมาค่ะ อ่ะเอาตุนไว้เลยลูกอ่ะ อย่างน้อยอ่ะ อ่ะมาม่าให้ลูกอ่ะ คนสวยคะ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ หนึ่งสองสามเออ อ่ะแม่โยนนะ อ่ะสามอันนะลูก อย่างน้อยกินขนมนะลูกนะคนสวย คนสวยคะ มาเอาขนมลูกมาเร็วเนี่ยขนมอยู่นี่เนี่ย คนสวยคะ คนสวยมาขนมเร็ว มาเร็ว คนสวยมาเร็ว คนสวยมาเอาขนมเร็วลูก นี่แดงน้อยมาขนมเร็ว เนี่ยเนี่ยขนมแม่อยู่นี่ลูกมาเร็ว เนี่ยเนี่ย แล้วใช่ไหมอ่ะนี่แม่มีอีกอันหนึ่งมีให้สองถาดมีหญ้าให้กินด้วยอ่ะกินก่อนลูกอ่ะ กินก่อนกินก่อน เดี๋ยวแม่เอาให้อีกอันหนึ่งนะคะกินแล้วลูกกินให้ สี่ทุ่มกว่าแล้ว กินปีสองกินอันนี้ลูกอ่ะ กินซะ กินซะกินซะเหมือนกันลูก เหมือนกันลูกแม่เอาข้าวใส่ตับใส่น้ำตับเดี๋ยวแม่มีหัวใจให้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้กินต่างหาก นะใส่ตับด้วยอ่า กินซะลูกกินซะ กินซะลูกกินซะลูกตัวเล็กปีสองคนท้องลูกเดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะมีหญ้าด้วยวันนี้ แล้วเดี๋ยวกินขนมนะให้ตัวเล็ก อันนี้ อันนี้ให้บีสอง อันนี้ตัวเล็ก นี่คนท้องค่ะ อันนี้ตับหลบไปลูกให้คนท้อง นี่หมอมาเอาอาหารมาเติมให้ลดตับ นะ ของเก่าแซลมอนยังเหลืออยู่แต่เดี๋ยวอันนี้เอาอันนี้ไว้ข้างล่างแล้วเอาแซลมอนขึ้นมาข้างบน นี่เอาอาหารมาเติมให้น้องค่ะ เอาตับลงไปข้างล่างเอาแซลมอน ไว้ข้างบน ตัวเล็ก คนท้อง ตัวเล็ก ที่สอง คนท้องตัวเล็กเล็กมา ตัวเล็กมา ตัวเล็กมาเร็ว เล็กมา เล็กมา อ่ะเล็กอ่ะให้เล็กก่อน บีสอง คนท้องตัวเล็กมา อันนี้ตัวเล็ก บีสอง คนท้อง ตัวเล็ก บีสองลูกอ่ะ หมดละ หมดละ น่าจะเก็บอุนจิแล้วก็ล้างพื้นแล้วเอาขนมแท่งไปกินก่อน อืมไปอืม ไปนอนกินตรงนู้น มาตักอาหารใหม่ให้แล้วนะคะแล้วนี่ข้าวกินให้หมดนะนี่ย่า คนท้องแม่ล้างพื้นให้แล้วนะคะ สะอาดหมดละกวาดน้ำไปหมดละเหนื่อย เดี๋ยวจะนั่งพักละอ่ะขนม คนท้องเขาไหมคะ หมอม้าอาบน้ำเอ้ยไม่ใช่หมอม้าเช็ดตัวให้พวกหนูแล้วนะสะอาดท้องเมื่อกี้หมอม้าเช็ดตัวให้สะอาดแล้วนะคะดูหูสิคะสะอาดไหมคะ เนี่ยเช็ดตัวให้ตัวเล็กบีสองสะอาดแล้วดูหูโอ้โหเช็ดให้ทั้งตัวเลยเห็นไหมหมอม้าน่ารักไหมอ่ะอันนี้ให้คนท้องค่ะ มาเช็ดตัวให้สะอาดแล้วนะคะดูสิ ดูสิขนเงาแวบเลยตัวเล็กก็เช็ดตัวแล้วเช็ดหมดแล้วเช็ดหูด้วยเช็ดขาเช็ดอะไรเรียบร้อยเลยเช็ดก้นด้วยเนี่ยหมาน่ารักไหม หมาน่ารักจังเลยดูที่บีสองเนี่ยสะอาดเนี่ยโอ้โหชิ <laughs> ตัวเล็กชิเช็ดตัวสะอาดแล้วลูก ท้องออกมาเปิดพัดลมตั้ง timer ให้แปดชั่วโมงแล้วนะยุงเยอะอันนี้เปิดเบอร์สามร้อนด้วย อาหารหมาตักให้แล้วนะคะหญ้าอยู่นั่นของเก่าอยู่นู่นแล้วน้ำสะอาดแล้วนะคะหมาเปลี่ยนน้ำให้ใหม่ละแล้วน้ำในถังก็เติมให้เต็มเต็มห้องสะอาดหมดแล้วนะคะ สะอาดหมดละกวาดออกไปหมดละแล้วก็หมาปูที่นอนให้ลูกแล้ว นะคะคราวนี้ก็หมาก็จะให้กินขนมค่ะ อ่ะเหนื่อย หายใจก่อน กี่โมงแล้วหมาดูสิคะ โอ้ห้าทุ่มจะครึ่งแล้วนะคะลูก ห้าทุ่มจะครึ่งแล้วค่ะ วันนี้หมาเจอคนสวยด้วยแดงน้อยด้วยดีใจจังเลยแต่ก็ต้องมุดรั้วเอาอาหารไปให้น้อง เออ อ่ะ ที่สองคะวันนี้ออกมาเช็ดตัวให้ลูกแล้วนะสะอาดเหมือนนะคะแม่ลูกเอ้ยคนท้อง คนท้องคะอยากเล่นกับแม่ลูกหมาเนี่ยเอ้ยยุ้ยยุ้ยเดี๋ยวมาต้องแวะไป ให้ข้าววันพระอีกแล้วเดี๋ยวจะแวะไปดูเจ้าบังเอิญด้วยเพราะต้องพาบังเอิญไปรักษามะเร็งนะลูกอ่ะมาม่าปูที่นอนให้ละ ให้คนท้องค่ะ กินเลยลูก ตัวเล็กนอนก็ลูกมาปูที่นอนให้ละอาหารอยู่นั่นนะหญ้าอยู่นั่นน้ำสะอาดแล้วนะคะอืมจะได้มีน้ำสะอาดกินนะคะลูกอะยื้ออะยื้อ อืม สองอันเนี้ยป้าสุเขาซื้อมาฝากพวกหนูนะขอบคุณป้าสุด้วยนะคะให้ป้าป้าสุแข็งแรงเจริญเจริญนะคะคนท้องฝากขอบคุณป้าสุด้วยนะคะอ่ะอ่ะเนี่ยป้าสุเขาซื้อมาฝากตัวเล็กขอบคุณป้าสุด้วยนะคะตัวเล็กเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยคนท้องเนี่ยป้าสุซื้อมาฝากอ่ะ อ่ะให้ลูกสองอัน อ่ะให้ลูกสองอัน อ่ะตัวเล็กอ่ะ ขอบคุณป้าสุนะป้าสุซื้อขนมมาฝากแล้วลูก แม่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก Good night ลูก Have a good dream นะคะฝันดีนะลูก นอนที่ลูกนอนซะอืมแม่รักหนูลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก อืมหอมไปหลายรอบแล้วนะคะ หมาม่าหอมไปหลายรอบแล้วนะคะลูกหมาอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาทำดูเขาทำจิ หมาเช็ดตัวให้สะอาดหมดแล้วนะคะแม่ลูกดูที่ขนเงาแวบเลยดูจิดูจิดูจิอืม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  บังเอิญ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคนมารับหนู ไปหาหมอนะคะ เดี๋ยวจะมีคนมารับหนูไปหาหมอนะคะ ตอนกลางวันหนูอยู่ที่ไหนแม่ไม่รู้อ่ะยังไงหนูอยู่ตรงนี้นะคะช่วงนี้กลางวันหนูอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะบังเอิญ ฟังแม่อยู่หรือเปล่า มีคนจะพาหนูไปรักษานะหนูจะได้หายมะเร็งนะลูก โอเคนะคะบังเอิญ ช่วงนี้บังเอิญอยู่แถวนี้รอแม่นะคะ โอเคนะคะลูก นะลูกนะ โอเคค่ะ พระคุ้มครองลูก ขอให้หนูรักษาหายนะลูก วันที่เขามาพาหนูไปอ่ะขอให้หนูอยู่นะลูก เทพเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองนะบังเอิญขอให้หนูอย่าเป็นไปมากกว่านี้นะแล้วเดี๋ยววันที่มารับหนูไปอ่ะขอให้เจอหนูด้วยนะลูก นะหนูจะได้หายมะเร็งนะลูกบังเอิญ บังเอิญเขาจะนอนอยู่ตรงนี้ค่ะตรงลานกว้างตรงนี้ ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่ง โอ้มีคนร้องเรียกแม่ด้วยใครบ้างเนี่ยเนี่ยพิซซ่า หมูหยองโอ้เดี๋ยวแม่เอาขนมให้วันพระ วันพระแม่เอาข้าวมาให้หนูกินด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าขนมให้หมูหยองอ่ะหมูหยองคะหมูหยองเออยุ้ยอ่าอ่าพิซซ่าอายุ้ย อ่าวันพระวันพระอายุ้ยเออลูก ขาหนูไปโดนอะไรมาลูกอ่ะวันพระ วันพระกินข้าวลูกอ่ะ อ่ะแม่เอาข้าวให้กินลูกมีตับมีหัวใจด้วยอ่ะ เอาวันพระกินข้าว กินให้หมดเลยเดี๋ยวแม่รอลูกเออแม่เอาตับเอาหัวใจแล้วก็ใส่น้ำต้มตับให้หนูนะเออ กินซะลูก จะได้อ้วนๆนะดูสิผอมกระหล่องเลยลูกเอ้ย กินให้หมดลูกกินให้หมดเดี๋ยวแม่รอลูก วันพระกินเลยลูกเออจื้อลูกอ่ะกินซะกินซะแม่รอลูก กินซะลูกกินซะ เออกินซะลูก กินลูกแม่รอลูก กินให้หมดเลยลูกกินให้หมดวันพระกินให้หมดเลยแม่รอลูก กินให้หมดเลยลูกอืม เออกินซะลูก ห้าทุ่มครึ่งแล้ว เออกินซะลูก กินให้หมดเลยแม่รอลูก พิซซ่าหมามาให้ลูกอ่ะ อ่ะหมูหยองไปก่อนเลยหมูหยองอาวุโสอ่ะพิซซ่าพิซซ่าหมามาให้ลูกอ่ะ อ่ะเอาอ่ะอ่ะอ่ะอันเนี้ยอ่ะอ่ะพิซซ่าอ่ะวันพระเอาไปลูกเอ้ยหมามาไปแล้วลูก